คุณแม่รู้ไหมคะว่า หลังการผ่าตัดเย็บริมฝีปาก ศัลยแพทย์จะใส่อุปกรณ์ปรับแต่งจมูกให้น้องตั้งแต่อยู่ในห้องผ่าตัด แต่ก่อนที่น้องจะออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวต่อที่บ้าน พยาบาลประจำหอผู้ป่วย จะเป็นผู้สอนให้คุณแม่รู้วิธีการทำความสะอาดอุปกรณ์ปรับแต่งจมูก ที่ใส่ในจมูกน้องให้คุณแม่ ในระหว่างที่น้องกำลังพักฟื้น ซึ่งคุณแม่จะต้องถอดทำความสะอาดอุปกรณ์วันละ2 ครั้งเป็นอย่างน้อยค่ะ แต่ถ้ามีน้ำมูกมาอุดรูอุปกรณ์ คุณแม่สามารถถอดล้างได้บ่อยขึ้นนะคะ โดยอุปกรณ์จะมีลักษณะดังนี้ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง และด้านบน โดยวิธีการล้างอุปกรณ์ ให้คุณแม่บีบล้างคราบสกปรก เช่น เลือดและน้ำมูกผ่านน้ำสะอาด หากมีคราบน้ำมูกแห้งติดที่ตัวอุปกรณ์ ให้ใช้ไม้พันสำลีเช็ดด้านในของอุปกรณ์ให้สะอาด หลังจากนั้นให้คุณแม่ล้างอุปกรณ์ให้สะอาดด้วยน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการทำเหมือนที่คุณแม่ล้างขวดนมให้น้อง และสามารถใช้น้ำยาล้างขวดนมทำความสะอาดได้นะคะ จากนั้นคุณแม่ก็ซับอุปกรณ์ให้แห้ง ก่อนคุณแม่จะใส่อุปกรณ์ให้น้อง ให้ทาวาสลีนหรือขี้ผึ้งปฏิชีวนะที่อุปกรณ์โดยรอบก่อนนะคะ จากนั้นใส่อุปกรณ์เข้าให้ตรงกับรูจมูกของน้อง โดยลักษณะอุปกรณ์ขณะใส่นั้น ส่วนของท่อจะมีลักษณะบีบลูกเข้าหากัน ซึ่งคุณแม่ต้องใส่อุปกรณ์ต่อเนื่องอย่างน้อย 6 เดือน โดยจะต้องพาน้องมาตรวจตามเวลานัดหมายทุกครั้งนะคะ เพราะว่าหากคุณหมอพบว่าอุปกรณ์หลวมในขณะสวมใส่ คุณหมอจะได้เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ให้น้องค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณแม่ วิธีการไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งพอน้องมาหาคุณหมอจนครบตามนัดแล้ว น้องจะได้รอยยิ้มใหม่ที่สดใสให้คุณแม่กับคนในครอบครัวค่ะ Nasal Creator Device อุปกรณ์เพื่อสร้างรอยยิ้มใหม่ให้น้องๆ